แผลเป็นผ่าตัดหรือแผลเป็นศัลยกรรมนะครับนะใต้ราวนมเนี่ยมักจะเห็นว่ามันค่อนข้างนูนนะครับ บางคนเป็นคีรอยด์บางคนเป็นผังผืดนะครับ ในการรักษาแผลเป็นเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ทำให้เรียบกลับมาเรียนเนียนได้นะครับ โดยใช้ตัวโปรแกรม PicoWay Resolve นะครับ ซึ่งเป็นเลเซอร์ที่ช่วยในการกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนใหม่ ตัวโปรแกรม PicoWay Resolve นะครับออกแบบมาเพื่อในการกระตุ้นให้การมีการสร้างผิวขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นผิวเก่าที่มีแผลมีผังผืดนะครับ หรือว่าเป็นคีรอยด์เนี่ยสามารถที่จะถูกทำให้มีการสร้างผิวขึ้นมาใหม่ทดแทนผิวเก่า และทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนเป็นปกติได้ครับ
ลบทุกแผลเป็นในอดีตที่เคยมีที่ Dr.TATTOF
Preview.